อ้าวนี่แจกจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะ
อ่าแจกจริง
เดี๋ยวมากูไม่รู้จะได้ตังค์หรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย แล้วนายกกักก็หนีแล้วด้วยเฮ้ยเอ้ย
โอ้ ก็ฟังชื่อสินายกกักอ่ะ
คือคือเจ้าอย่างเดียวเลยอ่ะ มาเต้นได้คนเท่าไหร่เนี่ย
อ่ะ
ไหนอ่ะ อยู่นี่นายกกักไม่ใช่เมื่อกี้ขอถ่ายรูปอยู่ที่ร้านไอ้ นี่หัวหน้าแม่ครัวดิ อ่าแบ่งกันนะสี่พันคนละห้าร้อย นับดูดิ
อ่ะ
เท่าไหร่สี่พันป่ะ
ครบไหมลูก
โอ้โหนับเยอะไปแล้วมึง
โอ้โห
เยอะ
คนละห้าร้อยแหละ
โอเคไหมลูก
โอเคไหม
สี่พันนะลูก
เนี่ยเช็คด้วย
โอ้โหหน้าหน้าตากูเหมือนคนปลอมแบงค์นะไหม
ด้านเราไป
ลงตรงนี้เหรออ่า
เดิน ลงได้เลยครับ
มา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  ครับ ทีหลังไงกูนั่งข้างหลังก็ได้นะไม่ต้อง ไม่ต้องไปเชิญกูนั่งข้างในเนี่ยเหม็นกัญชาชิบหายเลยเฮีย
ดีๆพี่
กู
ใครไปดูดวะ
กูกูก็นึกว่ามีห้องแอร์ดีๆไอเวนบ้องกัญชาสองบ้องด้วย
มันมีเหรอพี่บ้องกัญชา
โบยบ้องไม้ไผ่อันนึงด้วยลายกระหนกด้วย
เนี่ย
อันนี้อันนี้เล่นหรือว่าเรื่องจริง
เอามึงไปดูอยู่ตรงนั้นน่ะ ไอเวนกูก็เมาควันหลงอยู่นั่นแหละ
เนี่ย
กูนั่งข้างหลังดีอยู่แล้วนั่งข้างหางเครื่องก็ดีอยู่แล้ว
มึงก็ไม่เก็บให้ดีๆวะ
เออ
เออไม่เกี่ยวมีลายกระหนกด้วยนะไอ้บ้องบ้องไม้ไผ่อ่ะ
<laughs>
ไม่มีบ้องพลาสติกด้วยเออ อะไรนะ ครับครับ อะไรนะ
ขอถ่ายรูปทำไมครับ
อ้าว ไว้คนอีสานนี่วะ
เป็นไงคนอีสานเป็นไง
โอ้ยหาคนมาแปลให้กูหน่อยวะเฮ้ย
ฟังไม่ออกจริงอะ
เอออ่าอ่าได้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 อ่ามามาอ่ายิ้มอันนั้นเมียเหรอ โอ้โหกูว่าปีหน้าต้องกิ้งมาแล้วเนี่ยน่ะ
โอ้โห
มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เออ ครับมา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 เอาเมียมาถ่ายด้วยเมียมาถ่ายกับลูกกับเมียด้วยนี่
เออ
นี่มามา
มา
อย่าไปชั่งน้ำหนักตามห้างนะเข้าใจเปล่า
ทำไมอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปชั่งน้ำหนักตามห้างนะเพราะตามห้างชั่งน้ำหนักมันหยอดเหรียญใช่ไหมล่ะ
ครับพี่
พอหยอดเสร็จปั๊บก็ปั๊บไอ้น้ำหนักคุณสี่สิบห้ากิโลค่ะ พอนี่ขึ้นไปนะปั๊บหยอดปั๊บตึ้งกรุณาขึ้นทีละคนค่ะ
น้ำหนักมันเกินนะสิเนี่ย
ครับครับอะไรเนี่ย โอ้ตุ๊กตาเหรอครับขอบคุณมากครับโอ้เดี๋ยวไปให้หลานนะครับ
มาเลยครับถ่ายเลยครับ
ครับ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  อะไรมาจากเชียงรายใครวะมันเป็นใครวะ
ไอคนนี้ไอคนนี้
มันแอบไปแล้วพี่
มันมันไปแล้วใช่ไหม
นี่นี่ไอคนนี้
โอเคมาลูกมาเอามามามา ว่าไม่ต้องเล่นนะถ่ายรูปอย่างเดียวก็พอแล้วมั้งดูดูแล้วเนี่ย อ่ามามามา ทีหลังบอกงานอ่ะบอกให้มันชัดเจนด้วยนะ
ทำไมครับ
ไปไหนนายกกักไปไหนอ่ะ
นายกอยู่ไหนแล้ว
ไปไหนแล้วไม่รู้ บอกให้ชัดเจนด้วยบอกว่าเข้ามาซอยเวิร์กพอยต์วัดเปรมนะ
อ่า
กูถึงเวิร์กพอยต์ปั๊บเลยวัดเลยบริษัทกูมาหน่อยนึงก็วัดเปรมวิ่งวัดเปรมเหมือนกันไง
ถูกต้องพี่
ใช่
กูไปนั่งรอตั้งนานชิบหายมันเงียบอย่างนี้วะ
มันคนละเฟรมกัน
กู หรือว่าจะให้กูเล่นโชว์กับเจ้าว่ากับพระลูกวัดวะ
คนละเปรม
คนละเปรมกันนะครับ ได้ได้ครับได้ครับได้ครับมามามา เออซื้อยาปลุกผมหน่อยนะเราอะ
โอ้โห
เอาซะไม่กล้าถ่ายเลย
เออ โอ้โหมาสักครึ่งควบลูกเชียว
ผมไม่ได้เล่นบอลพี่
เอามามามาเออ เอ้ยอย่าเพิ่งดูดกัญชาให้อย่าเพิ่งดูดก่อนเฮ้ยเฮ้ย
ใครใครมาดูด
มึงปิดประตูก่อนเลย
เออ
ไอ้เวนกินโชยมานี่แล้ว
เรื่องจริงเหรอ
มึงไปดูดิ ครับครับครับมามามาอ่ามา เอาไฟไม่สว่างมาฝั่งนี้เลย
อ่าไปฝั่งโน้นครับ
ไอ้นี่ก็ถ่ายจังไอ้ตัวเนี้ย
เอาพี่ลงข้างล่างดีกว่า
ครับครับสวัสดีครับเมายังเนี่ย
โอ้โหไปเหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วกูเห็นกูเห็นเดินเป๋ตั้งแต่ร้านก่อสร้างนู่นนู่น ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อ่าอ่า
ไม่เป็นไรครับครับ
อ่า
เขาอยากคุยกับพี่
เออได้ได้ได้เดี๋ยวลงลงมาก่อนลงมาก่อนนะ
ลงไปก่อนพี่
ลงเอาลงลงก่อนลงก่อนนะ
เออหาอะไรใส่เสื้อแล้วนมห้อยหมดแล้วเนี่ย
อ่า โอ้ ไอตาเราก็จ้องไม่มองนม
ใส่เสื้อชั้นในไม่ได้เพราะอะไรคัน
ทำไม
อ๋อคัน
อัน
โน่นนะเอาเอา
ไอ้ฝนไอ้ฝน
อือหือ
ว่า
ไอ้ฝนมึงเอาเมียมึงลงไป
ครับครับ
โอ้
เฮ้ยเมียใครวะ
เมียไอ้ฝนพี่
เมียเมียพี่ใหญ่
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ครับนี่แหละตำบลหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งต้องมีคนหนึ่งแบบเนี้ย อ่าค่อยๆลงนะ ค่อยๆลงแล้วเดี๋ยวตกเวทีคอหักตายซะก่อนเดี๋ยวลงค่อยๆลงนะ
โอ้ ไม่ต้องลำวงกันเลยทีนี้
เออเออ ได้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 เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
เดี๋ยวถ่ายรูปฝั่งนี้ก่อนอ่ะ
ไปไปเติมก่อนอีกสักสองป๋องไป
ถ้ามันไม่พอเอากัญชาที่รถนั่นไป
อะไรนะโอ้ยมาอีกแล้ว
โอ้ พอก่อนพอก่อนพอก่อน
เออ ไปเอาไปอีกสองป๋องไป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 เอาอีก
โอ้
เอาเอาเอาตังไปเอาตังไปอ่ะอ่ะ
สองป๋อง เอาไปสองป๋อง
ตังมีตังซื้อกิน
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยคนแถวนี้รวยเว้ยเฮ้ย
ให้ตังค์ไม่เอาด้วย
ให้ตังค์ไม่เอาด้วย
เออ
มีตังค์ซื้อกินน่ะ ในใจด่ากูด้วยนะกูพอมีตังค์ไอ้หมาไม่เหี้ยเลย เอามาลูกมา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  อ่าลูกมามาอ่าอ่ายิ้มลูกยิ้มยิ้มยิ้มมองมองกล้องลูกไม่ต้องมามอง หน้าลุงลูกมาอีกอะ
อ่ะลงก่อนลงก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิดกระเทอะเปิดกระเทอะเปิดกระเทอะเออไม่มีใครห้ามอยู่แล้วทั้งรักเนี้ย ครับครับ อ่าอย่าโดดลูกอย่าโดดลูก
เดี๋ยวไปพี่เดี๋ยวไปแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ครับครับแล้วลูกหลานแกพี่ญาติญาติแกไม่มีใครห้ามสักคนเลยเหรอวะน่ะ ครับครับครับมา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 
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไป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 อ่ะ
ฉันไม่เคยมีญาติพี่น้องอยู่กันนี่หรอก
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเขาจะคุยกับ
ผมเจอมาเยอะแล้วครับแบบนี้ผมเจอมาเยอะแล้วครับ
เขาจะคุยกับผัวเก่าเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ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 หัวเก่าพ่อมึงดิ ไอ้เวน มึงก็พูด เอาสักกูสยองหำเลยอีก
อะไรนะพี่สยองอะไรนะ
สยองหำ
ว่า
ครับครับครับ ครับได้ครับได้ครับได้ถ่ายทุกคนครับอ่ามามามาไม่ต้องมาจับมือหรอกครับจับหำไปเลย
โอ้
อ่า
โอ้โหเดี๋ยวก็ทะเลาะกันพอดี
ครับครับเอามามาไม่ต้องเล่นแล้วกูว่า กูงงแต่วัดเปรมนะ
ถ่ายสักสามชั่วโมง
มีสองเปรมเนี่ยก็ไม่บอกกู
มันมีเปรมเหนือกับเปรมใต้พี่
ครับครับครับอือหือครึ่งควบลูก
ไอ้ตาคนนี้ก็เข้ามาให้เขาอำอยู่ได้
เออ
เออ
มามามา
อ่า
อ่าแล้วฝั่งโน้นถ่ายยังอ่ะอ่ามามามาอ่ามา
ฟังฟัง อ่า
ครับครับครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไป ครับครับครับ อ่ามาโอ้ยกูแสบตากูชิบหายเลย
ทำไมอะพี่
เขาเหลี่ยมมากป้าป้าตรงนี้
นี่พี่ไปว่าหัวขอล้านได้ไหมเนี่ย
ครับ
เหลี่ยมมันได้ด้วย
ครับ อือ
ไม่ไม่ใช่ลูกสนุกมาโถ
ไม่ใช่
ครับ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 เอามา
ครับ
อ่า
ฝั่งนี้มา
เอาเล่ไปทางโน้นครับ
อ่า
ครับครับเอามามามาเอางี้ทีเดียวเลยผมหันซ้ายถ่ายซ้ายผมหันขวาถ่ายขวาเลยนับเลยนะหนึ่งสองสาม
อ่ะ อ้าว ถ่ายทันไหม โอ้โหมีสโลกลับด้วย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไม่ต้องกลัวครับได้หน้าเดียวกันหมดเลย
โอเคยัง
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้กูเหม็นเหล้ามากเลยไป
ไปอยู่ข้างในดีกว่าเหม็นกัญชาดีกว่า
ไปแล้วไป ไปไปโอ้ยนี่ยิ่งหนักข้างในยิ่งหนักเลย อ่าเรียบร้อยเลยนะมีใครอีกไหมอ่ามาลูกมามามา
หมดยังครับ
ปลาหมึกไม้เท่าไหร่อ่ะ
เออ
ได้ได้ได้ครับได้ครับ โอเคมาลูกมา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 ลูกมามา นี่กับแม่ก็อยากให้ถ่ายแล้วเกินเด็กก็ไม่ให้กูถ่ายกับใครวะเนี่ย อ่าลูกอ่ามามา
โตขึ้นก็จะรู้เองว่านี่คือซุปเปอร์สตาร์ของเขา โตขึ้นอยากเป็นพี่หม่ำเขาบอกงี้
อยู่ปออะไรแล้วเนี่ย
ไปลูกผัวมาเล่น
ปออะไรนะ
ปสี่
ปอสี่
อ่า
สี่บวกสี่เป็น
สอง
สอง
เก่งมากเก่งมาก
เจริญแล้วมึง
น่าน่าเรียนมากโรงเรียนนี้
เจริญเจริญเจริญ
เอาละไอเวน
มึงเรียนที่ไหนเนี่ย
โอ้ มึงไม่ต้องบอกใครแล้วผู้ใหญ่บ้านมึงก็ไม่ได้เป็นถ้าเรียนแบบนี้ ไอเวนสี่บวกสี่เป็นสอง
โอ้มีมีดไปด้วย
นี่ดูตัวนี้ดูคนนี้หนึ่งบวกหนึ่งเป็น
อ่า
สอน
นี่
อ่า
อ่า
มีอยู่สองเอาออกหนึ่งเหลือ ไม่รู้ ชื่ออะไรครับ
ปีโป
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
รู้เลยเป็นผู้ชาย
ไม่รู้
มีอะไร
ไม่รู้ไม่หำ
มีหำเออ
อ่า
ไหนหำอยู่ไหน ไหนดูดิ ไหนดูดิดูดิชื่ออะไรนะ
ปีโป
ฮะ
ฮะ
ปีโป
ทีโพ
ที่โพ
ใช่ไหม
คนแถวนี้ ชื่อ
ซีโฟ
ซีโฟ
สี่โพ
โอ้โหชื่อระเบิดด้วย แม่มาด้วยเปล่า มาไหม มา
เออ
มันค่ำมันคืนนี่เคยได้ยินเสียงพ่อกับแม่ไหมได้ยินป่ะ ได้ยินด้วยได้ยินด้วย
โอ้ได้ยินด้วย
อ่าลูกไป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 อ่าโอเคแล้วมา อ่ะเดี๋ยว คงจะไม่รบกวนเวลาของสอนสุพรรณเพราะว่า นักร้องใส่เสื้อลายต้องรีบร้องแล้วแหละเพราะกูเห็นหลายกักแล้ว
เป็นไงหลัง
ไอ้วะ ยืนเต้นอยู่ก็ปึ๊กหนึ่ง ยืนเต้น
นั่นหลานสอนเพชรนะพี่
หลานนะ
โอ้ โอ้เหรอ
หลานตอนเพชร
จริงเหรอ
เออหลานชาย
โอ้ยืนปากแหลมเป็นคุดจะอยู่เงี้ย อามาสักเพลงหนึ่งครับมามา กลับมาทำไมครับ
เฮ้ย
เอ้ยไม่มีเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีแดนเซอร์
เอาแดนเซอร์ใช่ไหมครับ
เอาที่มาถึงนี่ไม่ให้เอายังไงเรา
เออเอามาเต้นหรือเปล่า
อ่า
ทั้งเต้นทั้งเอานี่แหละ
อ่า แดนแดนเซอร์แดนเซอร์จ๋า
เออมาให้เขา
มาให้น้ำหม่ำเอาหน่อยเร็วมา
เอามาเต้นเอามาเต้น
เอามาเต้น
เอามาเต้น
อ่ะเรียนเชิญแดนเซอร์ครับนางรำสอนเพชรมีหรือเปล่า
ไม่กำลังมากำลังมา
มาไหม
กำลังแก้กางเกงอยู่ไปเปลี่ยนเป็นนางรำไง
มีไหม อ๋อเหรอ
อ่า
มาแล้วมาแล้ว
อ้าว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออมามามาเดี๋ยวให้คนละห้าร้อยมา
เอ
เอาอีกแล้ว
มามามาคนละห้าร้อยเอาเอาก่อนเลย
เอาอะไรก่อน
คนละห้าร้อยอ่ะ
คนละห้าร้อยกี่คน
นับมาเลยสี่สิบแปดคนใช่ไหมดันเรา
เดนเดนเซอร์บ้านพ่อมึงสี่สิบแปดคนเยอะไป
มาชุดใหญ่วันนี้ชุดใหญ่
มึงมามึงมาทั้งยอดรักทั้งสายันเลยหรือไงวะ
อาเชิญนี่หนู
อ่ะลงมาลงมา ลงมาเลยกี่คนแปดคนใช่ไหม แปดคนคนละห้าร้อยสี่พันเนี่ย
กี่คน อ่า
ใช่เปล่า
ใช่
ขาวโบ๊ะเลยทุกคนเนี่ย
ใหญ่ไหม
ใหญ่ใช้ได้เลยแต่ละคน อาจ่ายก่อนเลยนะ แล้วใครเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยเอามาเอาไปก่อนเลยสี่พันเนี่ยคนละห้าร้อย
เอาละวะเอาละวะเฮ้ยเลี้ยงแถวไปเลี้ยงแถวไป
อ่ะไอ้หนู
อ้าวนี่แจกจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะ
อ่ะแจกจริง
แล้วมากูไม่รู้จะได้ตังค์หรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย แล้วนายกกักก็หนีแล้วด้วยเฮ้ยเอ้ย
โอ้ ก็ฟังชื่อสินายกกักอ่ะ
คือคือเจ้าอย่างเดียวเลยอ่ะ มาเต้นได้คนเท่าไหร่เนี่ย
อ่ะ
ไหนอ่ะ อยู่นี่นายกกักไม่ใช่เมื่อกี้ขอถ่ายรูปอยู่ที่ร้านเอ นี่หัวหน้าแม่ครัวดิ อ่ะแบ่งกันนะสี่พันคนละห้าร้อย นับดูดิ
อ่ะ
เท่าไหร่สี่พันป่ะ
ครบไหมลูก
โอ้โหนับเยอะไปแล้วมึง
โอ้โห คนละห้าร้อยแหละ
โอเคไหมลูก
โอเคไหม
สี่พันนะลูก
เนี่ยเช็คด้วย
โอ้โหหน้าหน้าตากูเหมือนคนปลอมแบงค์นะ
ด้านเรารอบคอบโอเคนะ นักดนตรี
อะไรนะ
นักดนตรี
ไม่แบ่งคนละร้อยคนละร้อยดิ ไอ้เว้นกูจะไม่รู้กูจะได้ตังค์หรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ยมาก็หลงวัดทีนึงแล้ว มาถึงเขาวัดเปรมที่แรกก่อนเลย อ้าว พร้อมนะแบ่งกันเลยเหรอ
แบ่งกันเลย
เฮ้ยเก็บไว้ก่อนดิ
มึงก็เก็บไปก่อนก็ไปมันถามว่าอีถามว่าเฮ้ยเอามาให้กูเลยอันนี้เอามาให้กูเลย
มึงใจเย็นดิ
มันอมกันบ่อย
เอาแบ่งกันเลยให้ชื่ออะไรเนี่ย
มิ้งค่ะ
มินนะ
อ่า
อันนี้ชื่ออะไร
มาปางค่ะ
มะปางเหรอ
นี่ผลไม้
แม่เจอน้อยหนาหน่อยเป็นไง
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่มีเม็ดไม่มีเม็ดด้วย
<laughs>
อันนี้อะไรอะไร
ลูกศรค่ะ
ลูกศรเหรอ
นี่
เดี๋ยวมึงเจอธนูกู
เฮ้ย
อันนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
โดเรมอนค่ะ
โดเรมอนเหรอนี่ นี่โนบิตะครับ
เอ้ย
อันนี้ล่ะ
ฟูค่ะ
ชมพู่เหรอแม่เจอมะม่วงผมหน่อยไหม
เป็นหลายอย่างเหลือเกิน
ผมเป็นหลายอย่างครับเอามามาเอาจริงเลยจริงเลย
เป็นเยอะมาก